อันนี้ ขั้นตอน
จะมาดู
ยาวสิบเมตร
วิธีการร้อยท่อเก้าสิบ ร้อยท่อสายไฟครับอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรครับตอนนี้
ฟิตเทป
ฟิตเทปตัวตัวร้อยสาย สิบเมตร แกะของใหม่เลยนะ นี่ไอตัว ตัวท่อที่เราดัดส่วนมากก็จะ
เป็นตัว Z ครับ
ครับ มันถ้าสายธรรมดานี่สอดไม่เข้านะแบบนี้
ตัว C ก็ไม่ใช่เป็นตัว Z นะครับ
จะเอาสายธรรมดานี่สอด สอดไม่เข้าเลยนะมันไปติดอยู่ที่ข้อ ติดอยู่ตรงนี้ถึงเข้ามาได้ก็มาติดตรงนี้อีกเหมือนเดิม เรียกว่า เซียนขนาดไหนก็ คงจะไม่ต้องมาเสียเวลานะครับ สอดเดี๋ยวใช้ ใช้ตัว ร้อยสาย ร้อยท่อ ฟิตเทปใช่ไหม
ฟิตเทป
ครับ ฟิตเทป ถ้าถัดมาหน่อยก็จะเป็นฟิตซีดีอันนี้เทปมันจะจะเป็นรุ่นไอ้นั่นได้
ต่อไปก็จะเป็น เอ็ม พี สาม แล้ว
<laughs> ฟิตเทป เราจะใช้ไอ้ตัวเนี้ย สปริงดัดท่อนะครับ ดัด ดัดงอสำหรับร้อยสายไฟ ดูนะครับ นี่หัว
ลักษณะเป็นกระเจียวเป็ดนะครับ
อ๋อไอ้ไอ้นี่คือไอ้นี่คือทางหัวไหม
อะไร คนละคนละอัน
อันนี้คือทางหัวไหมหรือหรือทาง
ใช่ใช่
อันนี้คือทางหัวเข้าใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเค เดี๋ยวมาดูกัน
จะแย่เข้าไป โอ้โห แค่ฟิตเทปยังไม่อยากจะเข้าเลยครับ
นี่ เห็นไหมฮะ เนี่ยแยงเข้ามาได้สบายเลย เห็นไหมนี่นี่นี่โผล่มาแล้วครับ
โอ้โหโผล่แล้วครับ
นี่ถ้าเป็นสายไฟนี่เลิกเลยครับสามวันเสร็จ อันนี้ถ้าเป็นตัวนี้ก็แป๊บเดียวครับนี่ แค่นี้ แล้วก็ จะมีตัว ดึงสายไฟมันเข้ามาด้วยถึงทีละเส้นหรือไงพร้อมกันเลยป่ะ
พร้อมครับ
พร้อมเลยอ่ะเดี๋ยวดูนะครับ นี่ จะดึงเข้ายังไง อ๋อ ครับแต่มีเนี่ย ตัว นี่นี่
จับไว้นะครับ
แบบนี้
ครับ โอ้โห มันใหญ่เกินไปไหมครับ
ใหญ่ป่ะ
เดี๋ยว ได้
เอาได้แล้ว
มาแล้วนะครับ
มาแล้วครับ นี่ แป๊บเดียวครับนี่ได้แล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
ใช้ได้แล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็แกะตรงนี้ออกครับ
ฟิตเทป
เรียบร้อย
ครับ
อยากได้แล้วครับ อยากได้ไหม
เนี่ยอยากได้ตัวเนี้ยไม่ไม่มี เนี่ยตัวเนี้ยมันไม่มี
<laughs>
ของเราทำไมไม่มี
ของผมมันมีทั้งสองอัน
เอามาให้ใช้หน่อยอันหนึ่ง